ปรับความคิดก้าวข้ามความผิดพลาดที่ผ่านมา Growth Mindset หรือแนวคิดแบบก้าวหน้า ไม่จำเป็นว่าต้องคิดเพื่อเดินไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มีประโยชน์สำหรับการคิดเพื่อก้าวข้าม หลุดพ้นจากอดีต ที่เป็นความผิดพลาดที่เรายังลืมไม่ได้ ปล่อยวางไม่ลงปลงก็ไม่ได้นะครับ มันติดหัวติดตัวคาใจเรามาตลอด แม้ว่าเรื่องนั้นๆ บางเรื่องผ่านมานานหลายปีแล้วก็ตาม คนบางคนความผิดในอดีตนี่แหละคือตัวดีที่ทำให้เสียโอกาสดีๆในปัจจุบันและอนาคต เพราะความผิดพลาดในอดีตมันตามมาหลอกหลอนเราอยู่เสมอ อยากจะแนะนำเทคนิคเพื่อปรับ mindset หรือแนวคิดให้ชีวิตหลุดพ้นจากความผิดพลาดในอดีต ข้อแรกเลยครับ เทคนิคแรกก็คือ ปลดปล่อยด้วยการปล่อยของออก เทคนิคนี้ผมใช้บ่อยมากครับ คือเปลี่ยนของเสียให้เป็นของดี คล้ายๆกับประมาณ recycle คือเอาความผิดพลาดของเราไปเป็นบทเรียนให้กับคนอื่น ทำไมมันถึงดีครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาสิ่งที่เป็นบทเรียนความผิดพลาดของเราเนี่ย เราเก็บไว้คนเดียว มันก็จะเป็นของเน่าของหมักหมม แล้วมันก็กัดกร่อนกินใจเราตลอดไป เราลองเปลี่ยนความรู้สึกผิดของตัวเองนี้ให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วเราจะรู้สึกว่าบทเรียนเรามีคุณค่านะ มันไม่ใช่ตราบาปอีกต่อไป เราสามารถแบ่งปันถ่ายทอดนะประสบการณ์ความผิดพลาดนี้ให้กับคนอื่นได้ ไม่ต้องเขินอาย ไม่ต้องกลัวเสียหน้า ไม่ต้องกลัวเสียศักดิ์ศรี แต่ต้องกลัวว่าถ้าเก็บไว้คนเดียวไม่แบ่งใครเนี่ย มันจะกัดกินใจเราตลอดไป ไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ลองดูครับ เทคนิคนี้ผมใช้บ่อยมากนะ ทุกครั้งที่เราแบ่งไปความรู้สึกดีกลับคืนมา ทุกครั้งที่เราแบ่งไปความรู้สึกดีกลับคืนมาทำแบบนี้เรื่อยๆ เหมือนเรากำลัง อะไรนะ ผ่อนเงินกู้ในชีวิต เหมือนความผิดพลาดก็คือเงินกู้อะ ทุกครั้งที่เราแบ่งปันให้กับคนอื่น มันคือการผ่อนหนี้ที่เรากู้ไว้ ทำไปเรื่อยๆ สุดท้ายความรู้สึกดีนะ จากการที่คนอื่นได้รับบทเรียนจากเราเนี่ย มันจะช่วยกลับมาเยียวยาจิตใจเราเอง โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปหาหมอที่ไหน เทคนิคข้อที่2ครับ เอาความสำเร็จข้างหน้ามาเกทับความผิดพลาดใน ถ้าเรามีความผิดพลาดอะไรสักอย่างในอดีต ลองดูว่ามันเล็กมันใหญ่แค่ไหน ให้เราไปตั้งเป้าหมายในอนาคตสักเรื่อง ที่บอกว่าถ้าทำสำเร็จแล้ว มันจะยิ่งใหญ่และลบล้างความผิดพลาดในอดีตที่เกิดขึ้นในใจเราได้ พูดง่ายๆคือเอาจิตใจไปจดจ่อย้ายจิตใจซึ่งจมปักอยู่กับความล้มเหลว ไปจดจ่อกับเป้าหมายความสำเร็จในอนาคตที่ใหญ่กว่า เช่นเราเคยลงทุนขาดทุนไป 10,000 บาทนะฮะ เราลองไปตั้งเป้าหมายทำอะไรสักอย่าง อาจจะไม่ใช่การลงทุนก็ได้ แต่ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนมากกว่าที่ขาดทุนนะ เช่นเราอาจจะได้ เงินกลับมาเป็นหลักแสนนะ เป้าหมายแบบนี้แหละ ที่จะเขาเรียกว่าไปยืมความสำเร็จข้างหน้ามาชดใช้ หนี้ความผิดพลาดในอดีตก่อน เหมือนเราไม่มีตังค์เราก็ไปซื้อรถไปกู้มาก่อนนะฮะเดี๋ยวผ่อนใช้ทีหลัง ถ้าทำแบบนี้ก็คือในหัวในใจเราก็จะทำให้มันปัญหาในอดีตมันเล็กลง เพราะว่าความยิ่งใหญ่ความสำเร็จในอนาคตมันดูเหมือนใหญ่กว่าเทคนิคข้อที่3ครับย้อนเกร็ดความผิดครับแทนที่เราจะให้ความผิดพลาดมันหลอกหลอนเราตลอดเวลาตลอดไปเราวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับนะไม่หนีก็ยอมให้มันหลอกเราลองย้อนกลับไปวิเคราะห์ทบทวนนะ ต่อสู้กับสิ่งที่มันตามหลอกหลอนเราหน่อยว่าจริงๆมันน่ากลัวขนาดนั้นจริงหรือไม่ ลองดูว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เรายังอายุน้อยไม่มีประสบการณ์เราคิดน้อยเกินไปหรือตอนนั้นสถานการณ์มันทำได้แค่นั้นมันทำได้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วค่อยๆแกะเอาบทเรียนนั้นออกมาและหาคำตอบใหม่ว่า ตอนนี้จุดอ่อนเหล่านั้นหรือสาเหตุเหล่านั้นมันยังอยู่กับเราไหมหรือว่า จนถึงตอนนี้เราพัฒนาตัวเองจนเราไม่มีทางที่จะเจอปัญหาแบบนั้นอีกแล้วถ้าเราคิดว่าเอ้ยเรา ยังมีจุดอ่อนอยู่เราจะได้เอาไปพัฒนาตัวเองต่อเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำถ้าปิดไปแล้วก็ปิดจ็อบเลยเลิกคิดถึงมันอีกนะฮะเพราะถ้าคิดไปไม่เกิดประโยชน์ก็อย่าไปคิด ถ้ายังคิดย้อนไปย้อนมาให้ย้อนกลับไปทบทวนมันใหม่ไปย้อนเกร็ดมันแบบนี้เรื่อยๆจนกว่า สิ่งเหล่านี้มันจะหายจากหัวจากใจของเราไปเทคนิคข้อที่4ครับเลิกเอาปัจจุบันไปเกทับหรือทับถมความผิดพลาดในอดีตอย่าไปซ้ำเติมอดีตด้วยความรู้ปัจจุบัน ผมอยากจะพูดคำคำหนึ่งว่าอย่าเอาความฉลาดในปัจจุบันไปตัดสินความโง่ในอดีตครับซึ่งมันไม่คุ้มเลยเพราะมันไม่ยุติธรรมกับอดีตนะครับ เราชอบเอาความรู้ความคิดนะสถานการณ์ปัจจุบันย้อนกลับไปตัดสินซ้ำแล้วซ้ำอีกกับความผิดพลาดในอดีตเช่นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะเป็นอย่างนี้น่ารู้งี้รู้งั้นโอ้โหเยอะมาก ต้องไปถามว่าไอ้ที่เราบอกรู้งี้รู้งั้นเนี่ย มันรู้ก่อน แล้วเราไม่ทำหรือว่าเราผิดไปแล้วแล้วเราค่อยมารู้ทีหลัง ถ้าเรารู้ทีหลังอย่าไปตัดสินครับไม่ใช่ศาลตัดสินคดีไปเรียบร้อยแล้วค่อยไปยื่นหลักฐานว่ามีหลักฐาน1 2 3 4 5อย่างนี้มันไม่ควรทำครับทำไปก็ไม่มีประโยชน์ แน่จริงเราลองเอาความฉลาดปัจจุบันน่ะอย่าเอาไปตัดสินความโง่ในอดีตแต่เอาความฉลาดปัจจุบันไปตัดสินอนาคตดูสิใครที่ยังเจอปีศาจร้ายนะของความผิดพลาดในอดีตมาตามหลอกหลอนอยู่ จงคิดว่าถ้าเรายอมให้มันหลอกหลอนเราไปเนี่ยมันจะหลอกหลอนเราไปนานแค่ไหนเราทนได้แค่ไหนรีบจัดการมันก่อนซะก่อนที่จะสายเกินไปหากเราจัดการกับอดีตได้ปัจจุบันและอนาคตของเราดีกว่านี้แน่นอนครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดครับขอบพระคุณสำหรับการติดตาม